นี่เป็นทางออกของวัดมณีวงศ์นะครับ ก่อนที่จะหลุดออกไปข้างนอกผมจะให้ชม เขาก็ยังสร้างได้สวยงามครับ ส่วนทางนั้นเขาก็ทำเป็นแผนผังดีเป็นทางเดินเข้าอย่างเดียวก็อยู่ติดกันแต่ทำ มีกั้นไว้ นี่ก็คือวัดมณีวงศ์ครับ น่าจะเป็นเจ้าวาดวัดมณีวงศ์องค์ปัจจุบันนะครับ ประธานมูลนิธิ วัดมณีวงศ์ครับ สวยงามมาก เดี๋ยวผมจะพาเดินออก นี่เป็นทางออกจริงๆนะครับ เป็นทางออกร้านกาแฟสด <laughs> ขนาดร้านกาแฟยังทำไว้ เขาให้ออกทางนี้ทางเดียวนี่ครับ ทางโน้นเป็นทางเดินเข้า ผมก็ต้องออกมาทางนี้อยู่ดี การเมืองครับ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเพื่อช่วยเหลือภิกษุป่วยอาพาธครับ ทางนี้เป็นทางเดินเข้าครับ ไม่ให้เดินออก เดี๋ยวผมจะไปเอารองเท้าให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ ให้ชมอีกครั้งหนึ่ง สวยงามมาก วันที่จะเดินออกครับ มาเลิก
ตัวเจนไปทั้งง่ายอยู่ ตัวเจนไปทั้งง่าย
ชมบรรยากาศทางออกครับ มาใกล้บ้านเห็นคนรู้จักแล้ว3คนแล้วนะครับ
เออรู้
นี่ให้ชมทางออกครับ ก็ให้ออกทางนี้หมดเลย อันนั้นเป็นโบสถ์ของวัดนะครับ ร้านกาแฟทำสวยมาก ผมกินกาแฟมาแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือเป็นทางออกเลยครับ แต่เดี๋ยวผมจะตัดเข้าทางในอุโบสถครับ ผมไม่เดินออก ผมจะให้ชมอุโบสถรอบ นี่ก็คือบรรยากาศที่วัดมณีวงศ์นะครับ นครนายกครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก มีอุโบสถของวัด อุโบสถของวัดครับ ก็เป็นประมาณนี้ บรรยากาศภายในรอบๆวัดเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยเป็นอุโบสถของวัด ภายในอุโบสถก็จะประมาณนี้ครับ ผมจะพาเดินรอบๆบริเวณวัดก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ก็มีพระพุทธรูป องค์ใหญ่ เดี๋ยวผมจะให้ชมเลย ไม่ได้มาแล้วอันนี้ประตูซุ้มประตูอัดทางเข้าออกรถตอนนี้ได้หลายทางเลยนะครับ อันนี้ให้เป็นทางเข้าอย่างเดียว ต้นไม้นี่ยังไม่ตายครับน่าจะเป็นตะเคียนหรือว่ามันต้นโพครับ ตะเคียนนะครับ อันนี้ก็ให้ดูบริเวณรอบๆในวัดนะครับว่าเป็นยังไง ครับ นี่ฮะ ทางเข้าวัดเขาจะเป็นอย่างนี้ ก่อนเข้าสู่วังพญานาคครับ ให้ดู ก็มีประมาณนี้ครับ หลวงพ่อพันล้านนะครับอันนี้พระพุทธ หไทยนเรศ เป็น ภายในครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดมณีวงศ์ครับใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ผมด้วยนะครับ นี่ก็คือวัดมณีวงศ์บรรยากาศหน้าลานวัด เป็นยังไง ก่อนที่จะเข้าชม วังพญานาคครับที่ภายในวัดมณีวงศ์ตอนนี้ติดแท็กการท่องเที่ยวของนครนายกน่าจะหมายเลขหนึ่งไปแล้วสวยงามมากครับ วันนี้ผมจะมา ชม เกี่ยวกับ ที่ไหนมีคนก็มีร้านครับ ผมจะ พาเดินดูตลาดครับ เสาร์อาทิตย์คนก็คงจะเยอะ ว่าเขาขายอะไรบ้าง ทางนี้คนเงียบเงียบครับ มีส้มตำขนม แหนม อันนี้ถ้าเสาร์อาทิตย์ร้านน่าจะออกมาเต็มครับ ผมก็คงจะฝากท้องที่นี่นะครับ
น้ำเย็นๆขายนะคะโค้กเป๊ปซี่น้ำเปล่าเย็นๆจ้า
มาให้ดู ก็ขายอะไรบ้าง ชุบมาทางนี้ก็คือทางเข้าชมวัง พญานาคครับโอ้โหก็มีการให้ อาหารวัว นี่ก็เป็นร้านกาแฟ พุทรา ห้องน้ำครับ อันนี้อินทผลัมครับร้านค้าออกมาทางนี้เยอะเยอะเหมือนกัน ทางโน้นเป็นลานจอดรถด้วยเหมือนกันครับ ร้านค้าก็ขยายออกไป อันนี้เป็นที่จุด ดูห้องน้ำวัด เมื่อก่อนนี้ผมเคยมาห้องน้ำวัดนี่สะอาดมากครับ ผมจะไปดูทางนี้ส่วนสุขาชายนี่สุขาหญิงนี่ขนาดห้องน้ำยังทำขนาดนี้ครับ สุขาชาย สุดยอดนะ ห้องน้ำยังทำสวย สวย สวยสวยสวย นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ วัดมณีวงศ์นะ ก็คงจะจบตรงห้องน้ำนะครับห้องน้ำสวยอ่ะ